เพื่อพากันตั้งใจให้ดีการปฏิบัติธรรมก็คือฝึกตั้งอกตั้งใจนี่แหละเป็นบทบาทเบื้องต้นผู้ไม่ปฏิบัติธรรมนี่หมายความว่ามันไม่ค่อยตั้งอกตั้งใจไม่ค่อยสำรวมตนเท่าไร นี่เดียวว่าผู้ไม่ปฏิบัติธรรมปล่อยใจของตนให้คิดสร้างไปตามความอยากความปรารถนาผู้ปฏิบัติธรรมนี่จะรู้จกควบคุมใจของตนให้คิดให้นึกแต่เรื่องที่สำคัญสำคัญเรื่องที่เป็นประโยชน์เรื่องใดไม่เป็นประโยชน์แล้วก็ พยายามห้ามจิตไม่ไปคิดไปถ้าหมายความว่าเมื่อมันไม่เป็นประโยชน์แล้วมันก็เป็นโทษเท่านั้นเองเนี่ยหรือบางทีมันก็เป็นกลางกลางเรื่องที่คิดนั่นจะเป็นโทษก็ไม่ใช่จะเป็นประโยชน์ก็ไม่เชิงอย่างนี้มันเป็นอารมณ์ที่กลางกลางเราก็สันนิฐานดู ความคิดที่เป็นกลางอย่างนั้นนี่มันก็ไม่มีโทษมากมายอะไรแต่ทว่ามันก็เป็นอุปสรรคแก่ความสงบอยู่เหมือนกันแหละทำใจให้สงบลงไม่ค่อยได้ถ้าไปมัวแต่คิดไปอย่างนั้นเพราะฉะนั้นจึงว่าการปฏิบัติธรรมนี่ ถ้าพูดตรงๆเน่ยก็เลยการปฏิบัติจิตใจของตัวเองนี่แหละให้มันตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรมอย่าให้มันเอียงไปทางอากุศลธรรมธรรมดาจิตใจของคนสามัญทั่วๆไปนี่นะมันมีเอียงไปเอียงมาอยู่ ไม่ตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรมอย่างเดียวเผลอๆเผอมันก็คิดไปในอกุศลธรรมมันเป็นอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมนี่จึริง่ว่าพยายามรักษาจิตนี่ไม่ให้มันตกไปทางอากุศลธรรมนี่นะว่าสำคัญนะ ถ้าถ้าปล่อยใจให้คิดเป็นกุศลบ้างเป็นอกุศลบ้างไปอยู่อย่างนั้นมันก็ไม่ไม่จัดว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมก็จะต้องได้รับผลจากความคิดทั้งสองอย่างคือสุขกับทุกข์นั่นเองแหละความคิดจะเป็นฝ่ายอากุศลธรรมถ้าหาว่าไม่ละมันแล้วมันก็ต้องให้ผลเป็นทุกข์ ทั้งในปัจจุบันและเบื้องหน้าความคิดที่เป็นกุศลร,รมให้ผลเป็นสุขสบายทั้งในปัจจุบันและทั้งในเบื้องหน้าอยู่ในปัจจุบันนี้ก็ไม่ทุกข์ร้อนคนมีบุญคนมีกุศลอยู่ในใจใจเยือกเย็นสบายอยู่ทั้งกลางวันกลางคืน ถ้ามีเรื่องยุ่งๆอะไรเกิดขึ้นมามันก็มีอุบายแก้ไข <c oughs> ก็เพ่งพิจารณาดูเรื่องดีเรื่องชั่วต่างๆที่มันเกิดขึ้นนั้นมันก็ร้วนแต่เป็นสังขารธรรมทั้งนั้นเลยสังขารธรรมทั้งหลายน้่มันเป็นของไม่เที่ยงเมื่อมันมีเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป ถ้าปัญญาเพ่งพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วมันก็ไม่เดือดร้อนกับเรื่องวุ่นวายต่างๆเหล่านั้นก็มองเห็นมันเกิดมันดับไปอยู่ไม่ใช่ว่ามันมีตัวมีตนอะไรมันไม่ได้มีตัวตนอะไรเหมือนอย่างช้างอย่างเสือที่มันจะวิ่งเข้ามาชนเอาหรือมันจะมากัดเอาอย่างนี้มันไม่มีเนี่ย ดังนั้นก็จึงได้พูดอยู่บ่อยๆว่าทำทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่สำเร็จแล้วด้วยใจถ <c oughs> ้าเมื่อใจเราไม่ยึดถือสิ่งใดแล้วสิ่งนั้นมันตั้งอยู่ไม่ได้มันก็ต้องดับไปถ้าสิ่งใดใจยึดถือเอาไว้มันก็จึงมีปรากฏอยู่ในใจนี้ต่อไป ดังนั้นมาพิจารณากันมาถึงตอนนี้แล้วก็เห็นว่าไม่เป็นเรื่องลำบากยากเย็นเท่าไรนะักถ้าพอควบคุมจิตในได้แล้วบาปอากุศลมันก็เกิดขึ้นไม่ได้เราควบคุมจิตให้ตั้งอยู่ในกุศลธรรมโดยส่วนเดียวเช่นควบคุมจิตให้มันตั้งอยู่ในความไม่โลภ ไม่คิดอยากได้สมบัติของใครมาเป็นของตนตนหาได้มาเท่าไรก็ยินดีบริโภคใช้สอยอยู่เท่านั้นแล้วพยายามควบคุมจิตนี้ไม่ให้มันสร้างความโกรธให้เกิดขึ้นหรือไม่ให้มันยึดเอาความโกรธไว้ให้มันสร้างเมตตาธรมกรุณาธรรมแทน ความโกรธนั่นเดี๋ยวว่าเราเพ่งพิจารณาคนที่เราเกลียดชังมาแต่ก่อนนั่นนะให้มันเกิดความรู้สึกขึ้นว่าบุคคลนี้เป็นคนน่ารักน่าเอ็นดูน่าสงสารไม่ใช่ว่าเป็นคนน่าเกลียดน่าชังอ้าวแล้วทำไมยังว่าเป็นคนน่ารักน่าเอ็นดูก็เพราะเหตุว่าเป็นมนุษย์ชาติเหมือนกัน แล้วก็เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันไม่ได้เป็นอย่างอื่นมีสภาวะเหมือนกันกันกบตนถึงจะเกลียดชังหรือว่าจะไม่เกลียดชังรูปร่างอันนี้มันก็แปรผันไปในที่สุดก็แตกทำลายลงดังนั้นเมื่อเห็นแจ้งโดยปัญญาอย่างนี้แล้วมันก็จึงลงความเห็นว่า มันไม่น่ารักน่าชังอะไรบรรดารูปกายทั้งหลายจะเป็นรูปคนก็ตามรูปสัตว์ก็ตามรูปต้นไม้ใบหญ้าอะไรตออะไรรูปเครื่องประดับตกแต่งที่เขาประดิษฐ์ประดอยขึ้นมาวิจิตพิสดารต่างๆวันนี้เมื่อเพ่งดูด้วยปัญญาแล้วมันก็จะมองเห็นว่าเป็นแต่สภาวะธาตุเท่านั้นเอง มันไม่ได้เป็นของสวยของงามหรือของที่ร้ายอะไรเลยฮะเมื่อเพ่งดูในทางสภาวะธาตุแล้วเหมือนกันหมดเลยคำว่าธาตุนั่นแปลว่าสภาวะที่มันเป็นเองอยู่อย่างนั้นมาสิ่งที่ประดิษฐ์ต่างๆขึ้นมาโมนี่เมื่อมันแตกกลับลงไปแล้วมันก็ไปเป็นธาตุดินอยู่เหมือนเดิมไม่ได้เป็นอย่างอื่น นี่แหละคำว่าสภาวะธาตุนี่นะมันจะเป็นเองอยู่อย่างนั้น <c oughs> ถ้าหากว่าปัญญามาเพ่งพิจารณา <c oughs> เห็นลงไปจนถึงเป็นสภาวะธาตุแล้วอย่างนี้มันก็คลายความรักความชังออกจาก,กดวงกิจนี้ได้แต่ถ้ามันยังเห็นว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลอยู่เช่นนี้เนะี่ย มันจะละความรักความชังนี้ไม่ได้เลยเพราะถ้ามันเห็นว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลอยู่อย่างนี้มันก็จะต้องมีสมมติกันขึ้นว่าคนนั้นน่ารักคนนี้น่าเกลียดคนนั้นสวยงามคนนี้ขี้ร้ายอะไรมันมันก็สมมติกันขึ้นมาอย่างนั้นเนี่ยวันนี้จิตของผู้หลงผู้เมาแล้วมันก็ต้อง มุนไปตามสมมุติของโลกโลกเขาว่าคนนี้น่าเกลียดมันก็เกลียดไปตามกันโลกเขาสมมุติว่าคนนี้น่ารักน่าใครมันก็หลงรักหลงใคร่ไปตามสมมุติของโลกอันอย่างนี้นี่ผู้ได้ฟังคําสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ไม่ควรที่จะปล่อยจิตของตน ให้หมุนไปตามกระแสของโลกอย่างนั้นเพราะว่าจิตดวงเดียวนี้นะก็ต้องรักษาเอาเราจะเอาไปทิ้งที่ไหนล่ะมันทิ้งไม่ไดม้มันมีดวงเดียวนั่นแหละมีดวงเดียวเท่านี้เราก็พยายามรักษาเอาให้ได้พยายามใช้ปัญญาสอน ไปเรื่อยๆสอนให้มันรู้ความจริงของสิ่งต่างๆดังกล่าวมานั่นเนี่ยสอนมันไปจนว่ามันรู้จนมันเห็นว่าไม่น่ารักไม่น่าชังนู่นอย่างนี้แหละแต่เมื่อมันยังเห็นว่าน่ารักน่าชังอยู่ก็ให้มันเบาบางลงไปเรื่อยๆอ,อย่าให้มันรุนแรงขึ้นไป ตัดทอนให้มันเบาบางลงนี่กิเลสเหล่านี้นี่เมื่อบุคคลไม่พยายามตัดทอนให้มันเบาบางลงเนี่ยมันก็จะกลายเป็นกิเลสหยาบไปเป็นกิเลสหยาบแล้วจะทำให้คนเราทำบาปมาหนีีน่ทำกรรมมันชั่วลายใส่ตัวเอง <c oughs> ดังนั้นเนี่ย จึงสมควรที่จะต้องพิจารณากันให้ละเอียดถี่ถ้วนพระพุเทธเจ้าทรงสอนให้พุทธบริษัทตื่นตัวกันอย่างที่ พระบรีตรัสวว่าอะยังโคเมกายโยกายของเรานี่แลอุดทางปาัตลาเบื้องบนแต่พื้นเท่าขึ้นมาอะโทเกสามัถกาเมื้องต่ำแต่ปลายผมลงไปสจะปริยันโตมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ กุโรนานัปปการะสะอสุชีโนเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆเช่นผมขนและฟันหนังเป็นต้นพระพุทธองค์ได้ทรงสั่งสอนตักเตือนพุทธบริษัทให้มีสติสมัมปชัญญะระลึก น้อมเข้ามาดูร่างกายสังขารอันนี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้คนส่วนมากไม่ได้เข้ามากรวดดูร่างกายของตัวเองมีแต่ทรงใจไปเกาะไปคล้องอยู่ตั้งแต่วัตถุภายนอกนู่นส่วนอัตภาพร่างกายนี้เป็นเรือนร่างที่อาศัยของดวงกิจ แต่จิตหักไม่ยอมรับรู้ความจริงของร่างกายนี้นี่มันเป็นปัญหาที่ให้คนเราเป็นทุกข์เดือดร้อนนะราะเหตุนี้แหละเมื่อเวลาร่างกายนี้มันวิบัติแปรปรนไปจิตผู้อาศัยอยู่นี่ก็เดือดร้อนแหละเพราะไม่ได้เคยพิจรารณาให้รู้เห็นตามเป็นจริงมาแต่ก่อน ดังนั้นจึงได้เดือดร้อนกระวนกระวายไม่มีความอดกั้นทนทานต่อทุกขเวทนาแล้วก็สะสมความรักความชังไว้ในใจก็เมื่อมันรักมันพอใจในรูปกายอันนี้แล้วมันก็รักมันก็พอใจไปในรูปกายอื่นมเมื่อมันเกลียดมันชังรูปกายอันนี้ แล้วมันก็ไปเกลียดชังรูปกายอื่นเข้าไปอีกอยู่อย่างนี้แหละจะไม่ให้มันเป็นทุกข์อย่างไรแล้วคนเรานะดัะน,นั้นถ้าว่าผู้ใดมีสติสมัมปชัญญาระลึกเข้ามาดูอัตรภาพร่างกายอันนี้ให้มันเห็นชัดตามเป็นจริงลำดับตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกไป ตลอดอาการสามสิบสองนูน่นแล้วแยกแยะดูแล้วถามตัวเองดูซิว่าที่ไหนเป็นตัวตนของเราอย่างนี้มันจะตอบได้เลยว่ามันไม่มีตัวตนไม่มีมีแต่อาการสามสิบสองผมคนเล็บฟันหนังอัณนูนี่มันก็เป็นสภาวัธาตุเป็นธาตุดินทั้งนั้นเลย ถาาุน้ำก็เป็นของเหลวซึมซาบอยู่ในธาาุดินนี่แหละเช่นน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำลายน้ำมมกน้ำเสเลดน้ำปัสสาวะอะไรโมนี่มันก็ซึมซาบอยู่กับธาาุดินนี่เองนี่แหละถานไฟมันก็ยังกายให้อบอุ่นยังกายให้กระวนกระวายยังกายให้สุดโทมยัง เผาอาหารให้ย่อยาธาตุไฟนี่มันก็อาศัยอยู่กับาธาตุดินนี่เองเนะถ้าธาตุดินนี่วิบัติลงไปแล้วเอา้าธาตุไฟมันก็วิบัติไปตามกาันเหมือนเป็นอยู่อย่างนี้ธาตุทั้งสี่อันเนี้ยธาตุลมก็อาศัยอยู่กับาธาตุดินนี่เหมือนกันเลยเหมือนอย่างแผ่นดินภายนอกนี่แหละ เป็นที่อาศัยอยู่แห่งสิ่งต่างๆงทั้งที่มีวิญญาณครองและไม่มีวิญญาณครองตลอดถึงธาตุลมหมู่นี้นะมันก็พัดไปพัดมาอยู่กับแผ่นดินอันนี้มันก็ไม่มีอะไรอัจภาพร่างกายอันนี้ก็มีเท่านี้เองนะแล้วคนผู้ไม่ได้พิจารณา ไม่ได้ใคร่ควรไม่ได้มาเพ่งดูลักษณะอาการของรูปของกายอันนี้ให้เห็นจริงจังแล้วมันมันก็หลงมันก็เมาไปอันดวงขีดดวงนี้นะ่ะมันเป็นอย่างนั้นดอกดังนั้นการที่นำมาแสดงไว้ในที่นี้ก็เพื่อเตือนให้ผู้ฟังทั้งหลายได้ตื่นตัวได้พยายามมีสติสัมปชัญญะ มันมาลึกตร,รวจการดูอัตภาพร่างกายนี้ให้เห็นตามความเป็นจริงแล้วมันจะได้บรรเทาความโลภความโกรธความหลงอะไรลงไปบรรเทาแน่นอนถ้าบุด้หมันมาเพ่งดูร่างกายนี้บ่อยๆนะก็เมื่อมันเห็นร่างกายนี้ไม่เที่ยงแล้วไม่สามันจะไปโลภอยากได้อะไรหนักหนานี่อันมันโลภไม่มีสิ้นสุดนั่นก็เพราะว่ามันมองเห็นว่าร่างกายนี้ยังแข็งแรงอยู่ ยังยังได้แสวงหาความสุขในโลกนี้ไปได้นานวันนี้มันก็เลยเกิดความโลภอยากได้ปัจจัยเครื่องอาศัยอะไรให้มากไมยกายกองมาเพื่อบำรุงบำเรอความสุขสนุกสนานในโลกนี้แล้วแทนที่ว่าจะได้รับความสุขตลอดไปก็หาไม่เพราะร่างกายี้ไม่เที่ยง อาศัยบุญบาปเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงไว้บุญบาปที่ผู้นั้นทำมาแต่ชาติก่อนนู่น,นมาหล่อเลี้ยงไว้มันก็จึงพอประทังอยู่ได้นี่ทีนี้พอบุญบาปรน,นั้นหมดลงตั้งอยู่ไม่ได้ร่างกายอันนี้ก็ต้องแตกทำลายลงผู้ดบาปีนาะเห็นอย่างนี้แ่ะไม่ทราบมันจะโกรคจะโกรธไปทำไมแบบน,นี้นะนั่นน่ะ มันก็บรเทาความโลภความโกรธลงได้ความหลงก็บรรเทาลงหลงที่สําคัญว่าร่างกายนี่เป็นตัวตนนี่นะมันก็บรรเทาไปอะ่ะมันจะมองเห็นว่าร่างกายไม่ใช่ตัวตนเลื่อยไปเป็นอย่างนั้นพอเมื่อพิจารณาเห็นอยู่อย่างนี้แหละแล้วมันก็ยังไม่ยังไม่สิ้นสุดก่อน อันนี้มันเป็นปัญหาของร่างกายวันนี้ก็ยังปัญหาของจิตใจจิตใจนี่แหละนับว่าเป็นธาตุที่สำคัญมากท่านเรียกว่ามโนธาตุมโนธาตุอันนี้นี่หมายความว่าเนื้อหัวใจนี่นะ บุญกรรมตกแต่งให้เป็นเนื้อที่ละเอียดกว่าเพื่อนเนื้อดวงจิตก็มาอาศัยอยู่เนื้อหัวใจนี่เองเลยทีนี้เมื่อหัวใจนี่มันวิบัติลงเขาเรียกว่าหัวใจรัว่วหัวใจไกวอะไรหมดนี่นะจิตผู้อาศัยอยู่ในหัวใจนี่ก็เอาแล้วเป็นทุกข์เดือดร้อนแล้ว เพลียละเหียใจไม่มีกําลังเรี่ยวแรงที่จะทําการงานอะไรได้เขาเรียกว่าหัวใจมันเมื่อยล้าเนี่ยเ,เราต้องมาตามเพ่งดูให้มันเห็นไปตลอดเลยเอวัยวะร่างกายน้อยใหญ่เหล่านี้นะมองดูรูปใดลักษณะอาการใดชิ้นส่วนของร่างกายนี่ มันก็เห็นแต่ของไม่เที่ยงปรากฏอยู่อย่างนั้นมันจะมีอะไรเที่ยงเราลองสังเกตดูนี่แหละจิตนี่เมื่อมันไม่รู้แจ้งในร่างกายอันนี้มันก็จึงได้หลงได้เมาไปจึงได้เพลินไปตามรูปตามเสียงตามกลิ่นตามรสตามเครื่องสัมผัสต่างๆในโลกนี้ถ้าได้สัมผัสกับเรื่องที่ นิ่มนวนชวนให้เกิดความพออกพอใจก็ดีอกดีใจจิตใจก็ล่าเริงบันเทิงเช่นได้เห็นรูปดาราที่เขาประดับตกแต่งสวยงามอยู่หน้าจอโทรทัศน์อะไรพวกนั้นชื่นใจดีอกดีใจถ้าไปเห็นรูปคนที่ร้ายขี่เลย น่าเกลียดน่ากลัวเอาตรงกันข้ามแล้ววะน,นี้กับรังเกียจขึ้นมาอันนี้แหละเรียกว่าความเป็นผู้ที่หลงสมมุติหลงบัญญัติสำคัญเอาเป็นผู้เป็นคนจริงๆนี่นะมันถึงได้หลงรักจึงได้หลงชังหลงเกลียดอยู่อย่างนั้นดวงขีดเนี่ยวันที่ เมื่อความรักอันนั้นเกิดขึ้นมาแล้วก็จำเป็นต้องสเสวงหาหากละงับไม่ได้เมื่อสเสวงหาไม่ได้ตามใจหวังเอาเกิดความโศกเศร้าเสียใจขึ้นมาแล้วถ้าหากว่าได้สมหวังก็ชื่นใจไปชั่วระยะหนึ่งระยะที่รูปนั้นมันยังสดใสยอยู่ขั้นนานไปรูปนั้นมันวิบัติแปรพวนไปเอา้าก็เบื่ออีกแล้ว เบื่อนายในรูปนั่นอีกแล้วลองคิดดูสิถ้าหากว่าจะไปหลงนี้สมมุติปัญญัติต่างๆในโลกอันนี้อยู่อย่างนี้นะจิตใจนี้ไม่มีความสงบสุขได้เลยมีแต่ปวนปันวันไวไปอยู่อย่างนั้นความสำคัญว่ามีเขามีเราเนี่ยมันเป็นกีเลสตัวร้ายกาดมากทำให้จิตใจคนเราหวั่นไหว ไปด้วยความยินดียินร่ายความเสียใจเศร้าโศกอะไรต่ออะไรโมนี้มันก็เกิดจากความเข้าใจผิดคิดว่าขันหานี่เป็นตัวเป็นตนนี่นะอันนี้แหละ <c oughs> <c oughs> เพราะฉะนั้นอ่ะขอให้พากันตั้งอกตั้งใจพิจารณาเพราะความจริงของร่างกายมันมีอย่างนี้จริงๆแต่คนเรานั่นมันไม่ชอบพิจารณาเฉยๆก็เมื่อไม่พิจารณา มันก็ต้องยึดถือว่าเป็นของเราเมื่อยึดถือเป็นของเรามันก็เป็นทุกข์เดือดร้อนเมื่อของสิ่งนี้มันวิบัติแปรปรวนไปนี่มันก็เป็นอยู่อย่างนี้นะดังนั้นน่ะเราจะไปนิ้งนอนใจอยู่ทำไมอะบุญกุศลตกแต่งให้มาให้เกิดเป็นคนมีรูปมีนามอันนี้มาสมบูรณ์ก็เพื่อที่จะให้ ดวงกิันนี้ยได้มาเพ่งพิจารณาดูร่างกายอันที่ตนอาศัยอยู่นี่ทําไมจึงชอบอยากมาอาศัยอยู่ในรูปกายอันนี้นักหนารูปกายนี้มันสวยงามอย่างไรบ้างมันวิเศษอย่างไรบ้างนี่เราก็ตั้งปัญหาขึ้นถามตัวเองดูนั่นแหละเมื่อเป็นเช่นนี้ตนเองก็จะต้องเพ่งพินิจดู เมื่อตั้งปัญหาขึ้นแล้วเชงพินิษด,ดูไปดูมาแล้วมันก็ไม่เห็นม,มีรูปร่างส่วนไหนที่มันวิเศษวิสูแม้แต่น้อยหนึ่งไม่มีเลยเพราะว่ามองดูรูปร่างส่วนไหนมันก็มีแต่ของไม่เที่ยงมีแต่ของแปรปวนหาทางที่จะแตกจะดับอยู่อย่างนั้นต้องได้อุปธรรมบำรุงไว้ อบางคนที่มีบาปกรรมตามสนองมามันก็บันดาลให้รูปร่างอันนี้เป็นปกติอยู่ไม่ได้อ้าวก็ต้องหาหยุกหายามาบำรุงกันไว้รักษากันไว้นอกจากข้าวจากน้ำแล้วก็ต้องมีหยุกยาอย่างอื่นมาบำรุงเข้าไปก็จึงพอประทังประทังอยู่ได้อย่างนี้แล้วไม่ ก็เป็นหน้าที่ที่เราจะควรเบื่อหน่ายไม่ใช่เหรือถ้าไม่เบื่อหน่ายมันก็จะต้องกลับมาเสวยทุกข์กับรูปร่างกายอันนี้อีกรูปแล้วก็รูปเล่าเลยในโลกสงสารอันนี้แต่ดวงจกีตเนี่ยมันเป็นทุกข์กับรูปร่างอันนี้มาในอดีตนน,นับชาติไม่ทวนเลยทีเดียวอ่ะ เกิดมาชาติใดก็ต้องมาทนทุกข์ทรมานอยู่กับความไม่เที่ยงของร่างกายอันนี้แหละต้องมาหาเลี้ยงมันอยู่อย่างนี้นี่แหละมันไม่เที่ยงนะ่ะลองคิดดูถ้ามันเที่ยงแล้วไม่จําเป็นต้องหามาเลี้ยงมันไม่ต้องบำรุงมันด้วยปัจจัยสีออันนี้ก็เพราะรูปร่างกายนี้ไม่ยั่งยืนเนะียนเนี่ยก็จึงต้องหาอาหารมารอเลี้ยงมัน ก็หาผ้านุ่งผ้าห่มมาให้หนุ่งห่มป้ปองกันความหนาวเหน็ดต่งตางๆป้องกันสัตว์ต,ต่างๆมารบกวนเอาก็จึงต้องสร้างบ้านสร้างเรือนให้อยู่อาศัยกันฝนกันลมกันแดดกันสัตว์ร้ายต่งตางๆมูนี้นะ <c oughs> แล้วก็จึงหาหยุกหายามา บำรุงมันเวลามันมีบัตรขัดข้องขึ้นมานี้แหละรูปร่างกายอันนี้มันไม่เที่ยงมันได้อุปัมภมบำรุงไว้ด้วยปัจจัยสี่อย่างนี้จึงพอประทังอยู่ได้แต่ถึงจะบำรุงอย่างไรอย่างไรมันก็จะเที่ยงยั่งยืนต่อไปไม่ได้จะบำรุงสักเท่าไรมันก็สุดโทมไปตามกาลเวลาอยู่อย่างนั้น มันก็ไม่มีอะไรที่จะเที่ยงยั่งยืนอยู่ได้เลยนี่แหละท่านี้มันต้องอาศัยบุญเก่าด้วยนะมาอาศัยแต่ปัจจัยสี่เท่านี้ก็ไม่ไหวอยู่ยั่งยืนนานไปไม่ได้ต้องอาศัยบุญเก่าที่ได้ทำมาแต่ชาติก่อนนั้นมาตามอุปธรภ์บำรุงไว้โรบนี้มันก็จึงตั้งยั่งยืนอยู่ได้ ลองพิจารณาดูให้รู้ให้เห็นกันในบุคคลผู้ที่ไม่ได้พิจารณาอย่างว่านี้นะมันจึงได้เกิดความโลภความโกรธความหลงขึ้นมาเพราะการแสวงหาปัจจัยสี่มาบำรุงอัตภาพร่างกายนี่แหละถ้าผูใ้ใดมาพิจารณาเห็นสภาพความจริงของร่างกายอย่างว่านี้แล้วมันก็จะต้อง สเสแวงหาปัจจัยสี่นี่แต่โดยทางที่ชอบดด้วยศิลด้วยธรรมการแสแวงหาอันใดมันเป็นบาปเป็นโทษแล้วก็งดเว้นไปเลยไม่ยอมหามันถ้าหาเอาโดยทางสุจริตมันได้น้อยก็บริโภคใช้สอยไปตามน้อยมันไม่ได้ก็เลยไม่บริโภคเสียเลยเอามันจะแตกก็แตกไปมันจะดับก็ดับไป อย่างนี้แหละจึงเรียกว่าเป็นผู้รู้แจ้งในอัตภาพร่างกายนี้ตามเป็นจริงแล้วก็สามารถบรรเทากิเลสบาปประธรรมอันมันหม,มักหมมมาในดวงจิตนี้แต่นมนานแล้วให้น้อยเบาบางออกไปจากดวงจิตโดยลำดับไปจนกลัวมันจะหมดสิ้นดังแสดงมาขอยุติลงเพียงเท่านี้